เอาเฮ็ดหยังนอนสู้นี่
อะสวัสดีค่ะ กำลังแปลงอะไรนะ แปลงขยะให้เป็นราคา <laughs> เต็มรถอัญะ เต็มรถอัญะ อันนี้ก็เลยแบบเอาเอกสาร สี่ปกไปอีกหนึ่งราคา ผลงานเก่าๆตั้งแต่สมัย ของคุณครูของเราอันนี้ เอาทิ้งแล้วไม่ได้แล้วล่ะ ทิ้งเลย ทิ้งเลย อันนี้ก็ได้นะ มันหกบาท
อืม
อ่าได้อันนี้แล้วก็จะไปซื้อนั่นซื้อไส้ ซื้อไส้ให้แมวเหมียว ซื้อไส้ให้แมวเหมียว นะ
อืม
อันนี้คือที่จริงมันซื้อขายด้วยกัน เห็นบ่เบิ่งแน่น่ะขวดน้ำอยู่บ้าน <laughs> รุ่นน้ำสี หนังสือเก่าหยังเก่าหมดละหลายอย่างอยู่มันเก่าแล้วบ่ได้ใช้แล้ว โอเค อ่า เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวขวดน้ำ <laughs> ต้องแยกขวดน้ำเปล่าจักบาทเหรอคะ หกบาท กิโลละหกบาท อ๋อนั่นเลยราคาทองแดงสองร้อยสังกะสีเหล็กร่วมกระดาษแข็งอ๋อ กระป๋องเบียร์ห่วย นอกแก้วแดงแก้วขาวกาแฟ สัมพ่อก็จะไปหาส่งทองแดงบ่กันอุ้ยหลายอีหลีได้เก็บมานี่ทั้งขวดน้ำขวดขวดน้ำที่กินมึงเนี่ย <laughs> กินน้ำขวดก็เลยอันนี้ล่ะ เยอะอยู่แล้วก็มีหนังสือส่วนหนึ่ง มีรังไข่ส่วนหนึ่งนะคะ เก็บมาเต็มรถอัญะเลยแหละ นะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะไปซื้อทรายว่ามื้อนี้ลุ้นกันว่าสิได้จักบาท ลุ้นกันเด้อว่าสิได้จักบาท อืมนี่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 